ต้องทำเซเว่นอ่ะ
เอาหนึ่ง ได้หรอลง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  หนึ่งสอง ได้ค่ะบอกได้ค่ะแต่ก่อนหนูตีหนักอะ ไม่ฉลาด
น่ารักตัวนี้หนักใช่ไหม
ยอดตอนสองอะไรเขา
ก็บอกเขา
เจ็ดสองห้า
โอ๊ยหนัก
เที่ยงตอนบ้า
โอ้จริงมาเฮ้ย นะเราก็เล่นกันนั่นแหละจริงนะ
บอกได้
เราตีแค่นี้เขาก็ไม่รับแล้ววะ
เออ ไหนปะ
พี่หมงดู
ฝึกมาแล้ว
ว่า พวกเขารู้ระบบ
ลงทำไม
เขาบอกเล่นก็ต้องคนที่บ้านอ่ะ
สี่สาม
คือตรงไหน
ได้อยู่ได้อยู่มาขำว่ามันก็สีได้ บอกเขาตกใจอยู่อุ้ย ว้าว ขอยอดเหรอ โอ้ย
ก็จะเดี๋ยวมาเรียก ได้
เอาให้เขานอนหลับสนิทอ่ะ
ใช่ปะก็คือหนูก็นอนไม่ตื่น
กลับไป กลับไปนอนหลับสนิท
จริงแปดโมงเช้าเลยอ่ะ
มาปวดโอยอ่ะ
ตื่นมาปวดขามาก
หรอ บ้านอินโดไม่บ้านอิน
พี่หมอสวยมากเลยเอาไปหมด
เฮ้ยเขาได้ว่ะ
พี่หมอขอโทษ
ผมไม่ไหว
เขาแตกกันแล้วเขาแตกกันแล้ว
ห้าเจ็ดได้ไหมหมอ
ต่อไป โอ๊ย มัน ออกแล้ว
ได้หรอ ออกลง
อุ้ยลงอีกอ่ะ
ลงค่ะ
อ่า
ออกหรอ สวยมากเลยเหรอ
อ่ะ
กลับกลับกลับ
โอเค ได้อยู่
อย่าขนาด หรอ ฮึบ
ได้
ไม่ได้เลย หย่อนคนเอาผ้าขึ้นเซี่ยว
บ้าหายแล้วมึงยัง
ตัวนี้ตัวที่สอง
ออก
ออกปะ หรออะไรหรอ
โอ๊ย
โอ๊ย อะไร
ดูประเทศที่มันดีราคาค่ะ
หรอหรอหรอ
ยังยัง มันออก
นอนหน้าทีวี
มันออกเมื่อกี้เก็บบอลให้
หรอหรอ
โอ๊ย
บอกได้
เล่นเอา
เปล่าค่ะโอ้
โอ๊ยได้ครับ พี่บอกอะไรหรอพี่บอก พี่บอกข้าไปทำไม
โอ๊ย
ออกเหรอ
โอ๊ย
ออก หรอ บอกให้ตีให้ตีให้ตี ออก